สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4PLAY-GAME ครับ และวันนี้เราอยู่กันในเกม Fly FF Fly for Fun Flyff โอ้โห หลายชื่อเรียกจริงๆครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเกม Flyff Online Universe นั่นเองนะครับสำหรับ Flyff นั้นกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งในปี 2022 เมื่อไม่กี่วันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยครับว่าเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตนะครับ PC นะครับหรือ iOS Android ได้หมดเลยนะครับและผมก็ไปเล่นมาแล้วครับคุณผู้ชม ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะตอนนี้เนี่ยก่อนอื่นนะครับบอกก่อนเลยว่าผมเล่นบน PC และไม่ต้องติดตั้งอะไรเลยนะครับไม่ต้องโหลดตัว EXE มาติดตั้งอะไรทั้งนั้นเพราะผมเข้าผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome นั่นเองนะครับ และ device อื่นๆเช่นกันถ้าคุณผู้ชมเล่นบนแท็บเล็ตนะครับเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูด้วยผมได้ทดสอบเข้าผ่าน Google Chrome บนแท็บเล็ต Android เช่นกันนะครับบอกก่อนเลยนะครับแท็บเล็ต Google Android ตัวนี้เนี่ยเป็นแท็บเล็ตตัวสเปคล่างๆถึงกลางๆเท่านั้นนะครับไม่ได้สเปคแรงอะไรมากมายเลยนะครับอย่างที่เห็นก็อาจจะมีกระตุกบ้าง ไม่ได้ลื่นอะไรมากมายแต่ก็ยังพอที่จะเล่นได้นั่นเองนะครับบนเว็บเบราว์เซอร์ย้ำอีกครั้งนะครับบนเว็บเบราว์เซอร์โอ้โหผมบอกได้เลยครับว่า เล่นได้ทุกแพลตฟอร์ม ต่อมาในส่วนของ gameplay ครับคุณผู้ชมสำหรับ gameplay เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมือนเดิมแทบทุกอย่างนะครับตั้งแต่เรื่องของกราฟิกการแสดงผลนะครับเรื่องของการ control ตัวละครเรื่องของ skill นะครับเรื่องของอาชีพโอ้โหมีครบแบบเดิมเลยนะครับอาจจะมี bug บ้างเล็กน้อยผมให้ไม่เกิน 5% เท่าที่ผมเห็นนะที่ผมลองมาเนี่ยไม่เกิน 5% ครับ bug ทั้งหมดเนี่ยซึ่งถือว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับตัวเกมที่ port มาลงเล่นบนเบราว์เซอร์เนี่ย สำหรับผมค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ส่วน footage ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยต้องขอบคุณ ช่อง Bearman EXE อาจารย์เอ็มเลยนะครับที่อัดคลิปวิดีโอมาให้เราถ่ายทำ footage กันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมอยากขี่ไม้กวาดบ้างอะอยากเปลี่ยนอาชีพบ้างไม่ไหวแล้วขอไปเก็บเลเวลก่อนนะครับใครที่คิดถึงก็ลองเข้าลิงก์ไปเล่นกันได้เลยนะครับไม่ต้องโหลดย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งต่อไป สวัสดีครับ